สวัสดีครับชาวไซก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมต้าร์ล่าเป้าท่านนี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลละสามคู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้นะครับและตอนนี้ก็เหมือนเดิมครับขอบคุณสำหรับพักยกเจ็ดสิบเจ็ดครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันนี้สามคู่มาจากสามลีกใหญ่ในยุโรปเลยดูคู่แรกไปดูที่บุนเดสลีกาเยอรมันกันก่อนเวลาตีสองครึ่งนะครับไปดูไบเอิร์นมิวนิกครับทีมจ่าฝูงครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางโคโลนทีมอันดับสิบเอ็ดโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นไบเยิร์นถล่มเอาชนะสี่ประตูต่อศูนย์นะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยชนะสามเสมอสองครับเกมล่าสุดเสมอทางอาร์เบไลป์ซิกมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนทางโคโลนชนะสี่แพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดถล่มเอาชนะเวเดอร์เบรเมนเจ็ดประตูต่อหนึ่งเลยนะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยแนวรุกจะมีทางจามามูเจมูเซล่าครับแล้วหน้าเป้าจะเป็นทางเอริกชูโปโบติงครับส่วนทางโคโลนจะมีทางฟลอเรียนไคนะฮะแล้วก็หน้าเป้าจะเป็นทางสเตฟเฟนดิเกสครับก็ต้องบอกว่าไบเยิร์นมิวนิกเสียหน้าพอสมควรเกมที่แล้วนะฮะวันนี้ทำให้ตอนนี้อันดับในตารางคะแนนพวกทีมที่ตามมาเนี่ยเขาก็ไล่ขึ้นมาเหลือไม่เยอะมากแล้ววันนี้ตั้งตั้งใจเต็มที่แน่นอนเพื่อจะแก้ตัวแก้หน้าต่อหน้าแฟนๆของตัวเองนะครับต้องมาเจอโคโลนที่แม้ว่าจะอยู่ในช่วงเวลาที่เล่นดีขึ้นมากนะครับทำให้อันดับขยับขึ้นมาอยู่ที่สิบเอ็ดแต่ความมั่นใจก็มาเต็มแต่ว่าวันนี้มาแบบตัวเจ็บเยอะเหลือเกินดูแล้ววันนี้ผมมองว่าไบเยิร์นมิวนิกจะเน้นเต็มที่โคโลนผมมองว่าศพจะไม่สวยครับวันนี้ไบเยิร์นมิวนิกจะเปิดบ้านถล่มเอาชนะโคโลนสี่ประตูต่อหนึ่งครับคู่ที่สองเราไปที่กาโชสไลอิตาลีกันในเวลาตีสองสี่สิบห้าไปดูลาซิโอครับทีมอันดับหกวันนี้จะเปิดบ้านตัวเองเจอกับทาง เอ ซี มิลานนะครับทีมอันดับสองนะครับโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นมิลานเอาชนะสองประตูต่อหนึ่งไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับลาซิโอชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับเกมล่าสุดเอาชนะโบโลญญามาหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางมิลานชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งเกมล่าสุดแพ้อินเตอร์มิลานมาสามประตูต่อศูนย์นะครับในศึกซุปเปอร์คัพกับอินเตอร์นะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับ วันนี้ลาซิโอจะมีทางมาเตียซักคันยี่กับทางเฟลิเป้แอเดอร์สันนะครับในแนวรุกครับส่วนทางมิลานจะมีบราอิมดิอาสปั้นเกมเป็น playmaker นะครับหน้าเป้าจะเป็นโอลิเยชิรูครับก็ต้องบอกว่าลาซิโอชนะมาสองเกมติดๆทำให้สถานการณ์ของพวกเขาดูดีขึ้นเยอะเลยแล้ววันนี้ลงเล่นในบ้านด้วยน่าจะมีความมั่นใจที่ค่อนข้างจะดีนะต้องมาเจอกับมิลานที่แพ้อินเตอร์ที่ซาอุมาในศึกซุปเปอร์คัพแบบชอกช้ำนะครับแล้วก็ช่วงหลังๆก็อาการเป๋มาสักพักใหญ่ๆแล้วเวลาขึ้นนำแล้วปิดเกมไม่ค่อยได้เพราะฉะนั้นคู่นี้เป็นทีมทั้งสองทีมเป็นทีมที่เกมรุกดีน่าจะสู้กันสนุกครับผลเสมอน่าจะยุติธรรมสำหรับทั้งสองทีมคู่นี้น่าจะจบที่ผลเสมอกันสองประตูต่อสองครับคู่สุดท้ายเราไปที่คาราบาวครับรอบรองชนะเลิศเลกแรกนะฮะในเวลาตีสามตรงไปดูเกมที่เซนต์แมรี่ส์กันนะครับเซาท์แฮมป์ตันครับทีมอันดับยี่สิบในพรีเมียร์ลีกครับวันนี้จะเล่นกับทางนิวคาสเซิลทีมอันดับสามในลีกนะฮะโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นนิวคาสเซิลเอาชนะสี่ประตูต่อหนึ่งไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับเซาท์แฮมป์ตันชนะสามแพ้สองครับเกมล่าสุดแพ้แอสตันวิลล่ามาหนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนทางนิวคาสเซิลชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเสมอทางคริสตัลพาเลสศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับเซาท์แฮมป์ตันวันนี้จะมีทางมุซ่าเชเนโปรลากยือเลยนะฮะหน้าเป้าจะเป็นทางเซกุมาร่าครับส่วนทาง นิวคาสเซิลจะมีทางมิเกลอามิลอนครับลากเลื้อยตรงกลางสนามเหมือนเดิมและหน้าเป้าจะเป็นทางอเล็กซานเดอร์อิซักวันนี้น่าจะเป็นตัวจริงนะครับก็ต้องบอกว่าเซาท์แฮมป์ตันปราบแมนเชสเตอร์ซิตี้ในรอบที่แล้วมาแบบช็อกทั้งโลกเลยนะฮะวันนี้ลงเล่นในบ้านตัวเองก่อนวันนี้ไม่มีกลัวแน่แล้วก็น่าจะต้องการผลที่ดีด้วยในการเจอกับนิวคาสเซิลก่อนในเกมแรกเพราะ คาราบาวครับนี่เล่นเย่าเยือนนะครับก่อนจะเอาผลมาตัดสินกันส่วนนิวคาสเซิลเนี่ยผ่านเลสเตอร์มาแบบไม่ยากครับรอบที่แล้วครับน่าสื่อดูเหนือกว่าแต่ว่าช่วงหลังๆดูหนืดๆไปเหมือนกันโดยเฉพาะเวลาไปเล่นเป็นเกมเยือนเนี่ยไม่ชนะใครมาสามเกมติดๆแล้วเพราะฉะนั้นดูแล้วนิวคาสเซิลวันนี้ แม้จะดูดีกว่าแต่ผมมองว่าเดี๋ยวค่อยกลับไปเก็บ ทางเซาท์แฮมป์ตันที่บ้านตัวเองก็ได้คู่นี้ผมมองว่าสุดท้ายแล้วน่าจะจบที่ผลเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ สรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกครับในบุนเดสลีกาเยอรมันไบเยิร์นมิวนิกจะเปิดบ้านถล่มเอาชนะ เอฟ ซี โคโลนสี่ประตูต่อหนึ่งครับคู่ที่สองที่กาโชเซลาอิตาลีลาซิโอกับมิลานจะจบที่ผลเสมอกันสองประตูต่อสองและคู่สุดท้ายครับคาราบาวครับรอบรองชนะเลิศเลกแรกเซาท์แฮมป์ตันกับนิวคาสเซิลน่าจะจบเกมแรกด้วยการเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราไซก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ